ณหมู่บ้านที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ชิกกี้และเอ็นเจได้ไปอาศัยพักร้อนอยู่ที่นั่น ผู้คนในหมู่บ้านทั้งแสนใจดีและอบอุ่น ชาวบ้านทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเขามีน้ำใจไมตรี และทุกคนที่นี่ก็อยู่กันอย่างมีความสุข แต่แล้วความสงบสุขก็หายไป เมื่อจู่ๆก็มีกลุ่มนินจาแห่งสำนักชงชาเข้ามาทำลายหมู่บ้าน พวกมันทั้งเผา ทั้งปล้น และทำร้ายคนในหมู่บ้าน ความสงบสุขในหมู่บ้านหายไปในชั่วพริบตา ชาวบ้านที่น่าสงสารที่ต้องเจ็บตัว และบ้านก็ถูกไฟไหม้ และก่อนที่มันจะไปมันได้พูดเอาไว้ว่า
ฟังไว้ให้ดี เจ้าพวกวิลเลเจอร์ทั้งหลาย ข้าจะให้เวลาพวกเจ้า100 วัน หาเงินมาให้พวกข้าให้ได้1 ล้านบาท ถ้าข้ากลับมาอีก100 วัน แล้วพวกเจ้าไม่มีเงินให้พวกข้าแล้วก็ ข้าจะจัดการให้หมดเลย
ชิกกี้กับเอ็นเจจะทำยังไง เชิญรับชมกันได้ใน100 วันในโลกนินจา กลิ่นอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชิกกี้
หามีอะไรเหรอ
ดูนั่นสิ
มันมีอะไรน่าตกใจขนาดนั้น เฮ้ย โอ้โห ไฟไหม้หมู่บ้าน งานเข้าแล้ว
ไปดูกันแล้ว เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้
รีบไปดูแล้วเอ็นเจวิ่งแล้ว
ตามมาแล้วชิกกี้ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เอ็นเจ ตรงนั้นมีคนหลงเหลืออยู่ด้วย
ฉันจะไปถามเขาเดี๋ยวนี้ละ
ไปถามเขาเร็ว ไปเร็ว
ฮะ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 สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ทำไมเป็นแบบนี้
จู่ๆก็มีกลุ่มนินจาสำนักชงชามาทำลายหมู่บ้าน
หาสำนักชงชาอย่างนั้นเหรอ หน่อยแน่ แบบนี้มันเรียกเล่นทีเผลอนี่นะ
ไม่ได้มีแค่นั้น มันบอกเอาไว้ว่ามันจะกลับมาในอีก100 วัน ถ้าเราหาเงินให้มันไม่ได้ มันจะฆ่าพวกเราทั้งหมดเลยอ้อ
หน่อยแน่
โอ้โหอย่างนี้มันดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
เฮ้ย นั่นสิ
มันเห็นพวกเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา พวกมันเลยกล้ามาปล้น และแถมจะกลับมาเอาเงินอีก1 ล้านอีก พวกเราจะยอมให้มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเอ็นเจ แต่ว่านะ หมู่บ้านเราน่ะ ไม่มีใครที่เก่งพอจะไปสู้กับมันได้เลยน่ะ อีกอย่างมันเป็นนินจาด้วย
ใช่แล้วล่ะ พวกมันโหดมากเลยอ้อเราคงต้องก้มหน้าก้มตาเก็บเงินให้มันนั่นแหละอ้อ
เฮ้ยยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เราไม่ยอมเสียเงินให้พวกมันเด็ดขาดใช่ไหมชิคกี้
ใช่ใช่อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะเอ็นเจ ฉันนึกออกแล้ว ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสำนักกังฟูนินจา เขาเปิดสอนวิชาอยู่
ว้าวอย่างนั้นก็เจ๋งเลย
ใช่แล้วแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลจากที่นี่มากๆเลยแน่
เอ้ยแล้วทำไงอ่ะ
แต่ฉันว่ายังไงเราก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแหละ พวกเราคงต้องไปฝึกให้แข็งแกร่งขึ้น
โอเคตามนั้นเลย
เอาละตัดสินใจแล้ว
พวกเราจะปกป้องหมู่บ้านเองไม่ต้องห่วงนะฮะ
ใช่แล้วเอ็นเจ
อ้อขอขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ ถ้าไม่มีพวกเธอ พวกเราคงตายแน่ๆเลยอ้อ
ได้เลยครับ พวกเราจะกลับมาให้ทันนะ เอาแหละพวกเราคงต้องออกเดินทางกันเลย
จัดไปเลยชิคกี้
เสบียงพวกเราก็มีพร้อมแล้ว
มีครบเลย
ไปกันเลย let's go
ไปกันเลยลุย
ยาฮู
จริงสิเรื่องที่นายบอกฉันเกี่ยวกับหมู่บ้านนะชิกกี้
อือฮึ
ฮาชื่อเมื่อฉันไปอ่านมาเพิ่มเติมแล้วนะเกี่ยวกับหมู่บ้านแพนด้า
โอ้เจ๋ง
เรื่องราวมันซับซ้อนมากเลยอ่ะดูสิตอนนี้ฉันก็ยังอ่านนะเห็นไหมเนี่ย
โอ้เขาว่ายังไงบ้างล่ะ NJ
ได้เดินไปพูดไปดีกว่ามาเร็วมาเร็ว
โอเคได้เลย
เหมือนกับว่าเมื่อ100 ปีก่อนจะมีสองแพนด้าที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาและเขาสองคนก็ได้ปราบมังกรชื่อคือชิกิด้ากับแพนด้าเจ
โอ้
แต่นี่ก็ผ่านมา100 ปีได้แล้วมั้งตอนนี้ท่านชิกิด้าได้ตายไปแล้วเหลือแต่แพนด้าเจ
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอ
ใช่แล้วและท่านก็เปิดสำนักอยู่ที่ภูเขาฝึกตนแต่มันมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นอีกนะชิกกี้รู้เปล่า
เรื่องสำคัญอย่างนั้นเหรอ
ก็บอกว่าไก่ทอดที่นั่นอร่อยสุดยอดเลยนะ
ว้าวไก่ทอดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
วออยู่ที่นี่ฉันกินแต่ปลาฉันไม่ได้กินไก่มานานมากแล้วและฉันชอบไก่ทอดมากๆเลย
เฮ้ยฉันก็ชอบฉันก็ชอบเฮ้ยไปกันเลยเหรออยากกินไก่ทอดเลย
งั้นเรารีบไปกันเถอะโอ้ยมีแรงไก่ทอดแล้วไก่ทอดว้า ว
โอ้ยหิวแล้วอ่ะชิกกี้
นั่นสินะเสบียงที่เราพกมาก็หมดแล้วด้วยสิ
ฉันว่าตรงนี้ก็น่าจะตกปลาได้อยู่นะหิวจะแย่แล้ว
ฉันว่าก็ดีนะ
ใช่ไหมล่ะตกกันเลยเหรอ
ฉันอยากกินไก่ทอด
เอาจริงๆฉันก็อยากกินเหมือนกันนายตกได้บ้างยังเนี่ย
ยังไม่ได้สักตัวเลยอะ
โอ้ยซะงั้นน่ะแย่แล้ว
เอาล่ะ NJ เราจะต้องออกเดินทางต่อแล้วนะเอาแผนที่มาดูเร็ว
ได้เลยแป๊บนึงนะ ดูจากแผนที่แล้วมันบอกว่าเราต้องพายเรือผ่านช่องแคบเอลิเกเตอร์ชิกกี้แกชื่อก็จะหยอง
ฮะช่องแคบ alligator เหรอ
ใช่แล้ว
อะไรอะจระเข้เหรอ
ก็หวังว่าจะไม่มีอ่ะเหมือนจะเป็นด้านหน้าเราตรงนี้เองนะเราก็มาถูกทางเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเราต้องล่องเรือไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่เราไม่มีเรือนะ
แต่ฉันมี
เอาโหเจ๋งเลย โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
โอเคเอาเลยนายพายเลยชิกกี้
คือว่านะ NJ
อย่าบอกนะว่านายพายเรือไม่เป็น
ฉันพายเรือไม่เป็นน่ะ
โอ้โหบ้าเอ้ยทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันนั่งซ้อนข้างหลังแล้วกัน
โอเคขึ้นมาเลยครับน้อง
โอเคพร้อมแล้วไปเลยลูกเพ่
ๆมาเดี๋ยวพี่จะโชว์การพายเรือระดับเทพให้ด
นี่เป็นไงูฉันช่วยพายด้วยนะจริงๆแค่ถือไม้พายไว้เฉยๆน่ะ
เอาจริงๆฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละและแล้วพวกเราก็ได้เริ่มออกเดินทางเข้าไปในช่องแคบเอลิเกเตอร์ในเส้นทางอันคดเคี้ยวและลึกลับมันยากมากในการที่จะพายเรือผ่านไปได้จำเป็นต้องใช้ความชำนาญในการพายเรืออย่างสูง ชิกกี้และเอ็นเจค่อยๆล่องเรือผ่านช่องแคบไปทีละนิดทีละนิดพวกเขามีทั้งความกังวลและความตื่นเต้นโอ้ว้าวเหมือนพวกเขาสองคนใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะ เฮ้ยนั่นไงชิกกี้เห็นฝั่งแล้วนั่งนิ่งๆนะฉันจะประคองเรือเข้าฝั่งนะถึงแล้วเฮ้ยขึ้นมาเลยชิกกี้
เอ็นเจ ฉันเมาเรือนะ
โอ้ยชิคกี้ ชุดใหญ่เลย
เอ้ยโล่งแล้ว
ฉันจะไม่พายเรือนี้กลับแน่นอน
เอาฉันขอโทษทีนะ
เฮ้ยร้อนจะมาเลยอ่ะ
เราต้องเดินไปทางไหนนะเอ็นเจโอ้โห ทะเลทรายซาฮาราชัดๆแห้งแล้งสุดๆไปเลยเราต้องเดินไกลแค่ไหนเนี่ยเอ็นเจ
ในแผนที่เขียนเอาไว้ว่าผ่านทะเลทรายไปเราก็จะเจอกับป่าฝนหลังจากนั้นก็จะใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วล่ะ
อ๋อโอเคงั้นเรารีบไปต่อกันเถอะ
โอเคไปกันเลย เฮ้ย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 อากาศมันร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้จ้า โอ้ยคอแห้งชะมัดเลยโอ้เคยอ่านมาเขาว่ากระบองเพชรมันมีน้ำนี่นะ ช่างใจแป๊บหนึ่งโอ้ยไม่ไหวหิวอ่ะ สดชื่นไปต่อดีกว่าได้กินน้ำแล้วร่างกายสดชื่นยังไง
อ๋อฝนตกแบบนี้มองไม่ค่อยเห็นทางเลยนะเอ็นเจ
นั่นนะสิทั้งเปียกแล้วก็แฉะด้วยอ่ะไม่ชอบเลย
รีบไปกันต่อเถอะเอ็นเจ
โอเคไปกันต่อเลยโอ้ยไม่ชอบฝนเลยจริงๆโอ้ยมืดก็มืดจะมีผีโผล่ออกมาไหมเนี่ยผีก็กลัวคนก็กลัว โอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆจัว สนุกจังเว้ย
เฮ้ยเอ็นเจขึ้นไปทำอะไรลงมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟ้าก็ผ่าใส่หัวหรอก
รู้แล้วนะโถ่เอ้ยขาดอารมณ์อ่ะไปก็ได้ ว้าว
ว้าวที่นี่เจ๋งสุดๆไปเลยฮะ
ถึงสักทีเนาะชิกกี้หิวแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้ฉันเองก็ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันได้กลิ่นหอมๆด้วยแหละเอ็นเจ
จริงด้วยกินเหมือนไก่ทอดเลย
อ๋อไก่ทอดเหรอ
ใช่แน่ๆโอเคไปกันเลยหิวจะตายอยู่แล้วไปไปไปเอ้ยไก่ทอด
ว้าวรีบไปกันเถอะ อ๋อหมู่บ้านแพนด้านี่แพนด้านอนชิลกันจังเลยนะ
นั่นสิว่าแต่แพนด้านี่กินได้ไหมเนี่ยเงยล้อเล่นมาแล้ว
อะไรเหรอโอ้นั่นมันร้านไก่ทอดนี่นะ
ใช่ใช่ใช่หอมมากๆเลย
เจ๋งเลยเราลองไปกินกันดีกว่าเอ็นเจ
เรื่องกินนี่พร้อมเสมอไปฮะ มีโต๊ะว่างไหมเนี่ย
โอ้โหกินไก่ทอดกันอร่อยอร่อยเลยดูนี่สิขนาดเจ้าลิงนี่ยังกินไก่เลยนะ
นั่นสิ โอ้ย
โอ้อันนี้ครอบครัวแพนด้ากินไก่ทอด
โอ้ชิกกี้ตรงนี้มีที่ว่างพอดีเลย เอาละในขณะที่รอไก่เรามาวางแผนกันก่อนดีไหมอ่ะชิกกี้
ก็คือเราเดินทางมาก็นานแล้วเวลาฝึกเราก็เหลือไม่มากเพราะฉะนั้นเราต้องรีบฝึกให้เร็วที่สุดและฉันรู้สึกว่าเขาฝึกตนเหมือนจะเป็นเขาลูกนั้นนะเอ็นเจ
โอ้โหใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
ใช่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเราต้องกินให้เยอะเพื่อจะเติมพลังเพื่อปีนขึ้นไปบนเขาฝึกตน
จัดไป อร่อยอ่ะ โอ้ยไก่ทอดอะไรอร่อยขนาดนี้เนี่ยโอ้
ไก่ทอดนี่มันอร่อยมากเลยอะเอ็นเจสุดยอดเลย สมกับเป็นไก่ทอดในตำนาน
หอยอร่อยจริงๆอ่ะ อิ่มแล้วอ่ะชิกกี้ไปกันเถอะ
โอเค
ฮึบหาชึบ ไปกันเลยว้า
ไปเลย let's go เขาฝึกตนเหรอจะแน่สักแค่ไหนเชียวไปเลย
ว ไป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  พลังแห่งไก่ทอดโอ้โหสูงชะมัดเลยอ่ะจะขึ้นไหวไหมเนี่ยเราต้องขึ้นจากทางไหนก่อนล่ะอ๋อทางนี้เหรอฮึบ ฮึบไอ้ก็ไม่แย่เท่าไหร่ โจระดับชั้นแล้วก็ easy easy อะจึ๊บไอ้โอ้ยโอ้ยอึ๊บโอ้ยนั่นเกิดมาเป็นคนเตี้ยต้องปีนซะงั้นอ๋อดูเหมือนจะอีกไม่ไกลอย่างนี้ปีนแป๊บเดียวก็ถึงแล้วล่ะเอ้ยหาชื่อเปื่อยถึงแล้วโอ้ยสุดยอด
เฮ้ยถึงสักทีเฮ้ยหายใจไม่ทัน
ไหวไหมเนี่ย
ไหนอะเขาฝึกตน
โอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห ฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าอยู่ตรงไหน
ฮะ
นู่นไงเอ็นเจเบลเลอร์เลยโอ้โห
โอ้ ยจริงด้วยสำนักอย่างใหญ่เลย
เอาแหละเรารีบไปกันเถอะเอ็นเจไป เลย let's go
Let's go และแล้วชิกกี้กับเอ็นเจก็เดินมาถึงสำนักของท่านแพนด้าเจในที่สุด
เอาแหละเข้าไปกันเถอะเอ็นเจ
ได้เลยสวยจังเลยเนาะชิกกี้
โอ้ my god นี่มันใหญ่โตอลังการมากเลยแน่
โอ้ยสวยเกินจะไม่กล้าเข้าแล้วเนี่ย
ว้าว
ว้า ว อย่างเจ๋งเลย
สุดยอดเลย
ว้ายชิกกี้ดูนั่นสิ ตรงนั้นแน่ๆนั่นไงตรงที่มีโคมไฟเยอะๆนั่นนะฉันอ่านมาท่านแพนด้าเจอยู่ในนั้นแหละตรงที่มีโคมไฟเยอะ
ตรงไหนเหรอ อย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะเอ็นเจ
ๆโอเคไปกันเลยไปกันเลย
ว้าวดูข้างในนี้สิเทียนเต็มไปหมดเลย
ที่มีเยอะแบบนี้ก็เพราะว่าท่านแพนด้าเจจุดไว้อะไรให้กับท่านชิกิด้ายังไงล่ะ คือสวัสดีฮะท่านจอมยุทธแพนด้าเจ สวัสดีเราเด็กน้อยผู้หลงทางฉันรู้ว่าพวกเธอต้องการอะไร ต้องการที่จะปกป้องหมู่บ้านชะตากรรมของเธอฉันผูกมันเอาไว้หมดแล้วเข้าไปที่โรงฝึกข้างๆนี้แล้วพวกเธอจะเจอของที่ต้องการ
ไปลองกันเถอะ NJ ไปกันเร็ว
ว้าวยังแจ๋วเลย โอเคโอเคไปกันเลยเฮ้ย
ว้าวตรงนี้คือสำนักฝึกที่ว่าสินะ
ว้าว
ว้าว ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย อ๋อ NJ ตรงนั้นมีกล่องอยู่ด้วย
ว้า โอ้ยจริงด้วยไหนไหนขอดูหน่อยโอ้
ว้าวนี่มันอุปกรณ์ฝึกฝนินี่นะ
ยดูส แต่ว่าชิกกี้เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะไม่งั้นเราจะเป็นนินจาไม่ได้
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอ โอเคงั้นได้เลย
โอเคงั้นเจอกันนะฉันไปเปลี่ยนก่อนละ
เอาแหละฉันก็ไปด้วยเหมือนกันโอเคฉันเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วไม่รู้เสื้อผ้าใครหยิบมาใส่ก่อน <laughs> เท่จังเลยเหมือนนินจานารูโตะเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยโอ้ยมันทำไมลงเปลี่ยนชุดไม่อยู่ไกลจังเลยเนี่ยฉันมาแล้วชิกกี้
ว้าวของเธอเป็นสีเขียวอย่างนั้นเหรอเจ๋งเลย
ไงฉันดูเป็นไงเท่ละสิ
ถ้าเธอไว้ผมบ๊อบสีดำนี่ใช่เลยนะเนี่ย
ฉันไม่ใช่ล็อกลีในเรื่องนารูโตะนะ
เอาแหละขั้นแรกพวกเรามาฝึกใช้ดาบก่อนดีกว่าเอ็นเจ
แจ๋วเลยดาบเหรอ
ใช่แล้ว
ง่ายของปอด
พวกเราจะฝึกกับเจ้าพวกซอมบี้กระจอกกระจอกพวกนี้ก่อนเลยละกัน
ได้เลยจัดการมันเลยนี่แน่
ลุยเลยเอ็นเจ
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่นี่แน่อุ้ยเป็นไงเจอความแข็งแกร่งของฉันหมายตัวแล้วเฮ้ย ฉันโหดละสิไม่ต้องตกใจว้าย ตายซะนี่แน่ เรียบร้อย
เอาละเอ็นเจขั้นต่อไปเราจะฝึกปาดาวกระจายกันนะ
โอ้ได้เลย
และไม่ใช่แค่การปาธรรมดาเราจะต้องวิ่งไปแล้วปาไปด้วยเพราะว่านินจาของจริงเนี่ยนะเขาต้องวิ่งไปปาไปได้
โอ้โหแบบนี้มันไม่ยากไปหน่อยเหรอฉันจะไหวเหรอเนี่ย
เอาแหละเริ่มจากการปาธรรมดาก่อน
ฮะ โอ้แบบนี้ง่ายเลยถนัดฉันเลย
โอ้ว้าวเข้าเป้าแล้วเอ็นเจ
ใช่ไหมล่ะทั้งวันยังได้
โอ้เข้าอีกแล้วลุยเลยเอ็นเจ
โอ้นี่แน่ ยังไม่โดนโดนแล้วเงยเอาละอุ๊บ ฉันไปต่อเลยนะโอเคกระโดดแล้วนะยึบ ฮัชบยังไม่ล่วง ฮัชบโอ้โห professional สุดๆนี่แน่นี่แน่อุ้ยนี่แน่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 ไงโชว์เลยว่าป่าโดนทุกดอก เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยฮ่าเรียบร้อยฉันนี่สุดยอดไปเลย
เอาแหละรู้สึกว่าการฝึกต่อไปจะเป็นการฝึกใช้ระเบิดควันนะเอ็นเจ
อะไรระเบิดระเบิดนะโอ้ยชอบเลย
วิธีใช้ก็แค่โยนระเบิดเนี่ยลงพื้นแล้วเราก็จะพลางตัวไปกับควัน
จริงนี่
ใช่แล้วเป็นการพลางตัวไม่ให้ศัตรูเห็นน่ะ
หมายถึงอันนี้เหรอ
ถูกต้องอันนั้นแหละ
โอเคง่ายมากฉันพร้อมแล้วนายหลบไปห่างๆหน่อยนะเข้าใจไหม
เอาแหละถ้าพร้อมแล้วลองโยนเลยเอ็นเจ
นี่แน่
เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ว
ฉันอยู่นี่เง
ว้าวอย่างเจ๋งเลย
ย
นี่มันเท่มากเลยเอ็นเจลองอีกรอบได้ไหม
ได้เลยเอาละนะ1 2 3มาชึบ
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
ว้าวแจ๋วเลย
ว้าวคราวนี้มาอยู่ข้างหลังอย่างนั้นเหรอสุดยอดเลยเอ็นเจเธอนี่มีพรสวรรค์นะเนี่ยอย่างนี้ฉันว่าเราชนะแน่
มันก็ต้องเป็นงั้นอยู่แล้วสิ
เอาแหละฉันว่าเราพร้อมแล้วเราไปบอกแพนด้าเจกันเถอะ
โอเค เอาจริงๆฉันก็อยากจะฝึกมากกว่านี้นะแต่เราไม่มีเวลาแล้วอ่ะขอบคุณท่านแพนด้าเจมากๆเลยนะพวกเรามาลาค่ะขอบคุณสำหรับชุดอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็คาถาที่ให้มานะ ไม่เป็นไร พวกเธอต้องช่วยหมู่บ้านให้ได้นะ เข้าใจไหม เหมือนชะตาของฉันกับชิกกิด้าเพื่อนฉันที่ช่วยกู้หมู่บ้านนี้ไว้ อ๋อยได้เลย
ขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
เอาล่ะกลับกันเลยชิกกี้เฮ้ยโอ้โหมาโผล่ตรงนี้เลยอ่ะยังแจ๋วเลยไปกันเลยฮะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเอ็นเจ วู้ฮู้เร็วมากเลย
ฮัจจ๋อฮัจจ๋อหัวจึ๊บ ฮัจจ๋อ ว้าไปแล้ว เอา
เฮ้ยเอ็นเจ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เอาอีกแล้วเหรอลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวฟ้าก็ผ่าหรอก
โอ้ไอ้ทำไมชอบขัดอารมณ์ตลอดเลยเนี่ยคนอยากจะเป็นมนุษย์หมาป่าโถ่เอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ ว้าชึบฮึบไปแล้วชิคกี้
โอ้ยถึงหมู่บ้านสักทีเอ็นเจ
นั่นน่ะสิถึงไวมากเลยใช้เวลาแค่10 กว่าวันเองเนี่ย
นั่นสินะนั่นก็เพราะเราฝึกวิชาวิ่งเร็วมายังไงเล่า
แจ๋ว
ข้างหน้านั่นคือหมู่บ้านของเรา วันนี้เป็นวันที่100พอดีพวกมันต้องกลับมาแน่นอนเราจะไปสังเกตการณ์กันนะเอ็นเจ
ไปแล้วชิคกี้ได้เลยมามามาเดี๋ยวฉันคลานขึ้นไปแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงบ้างเอ็นเจ
รายงานสถานการณ์พวกมันจับคนในหมู่บ้านไว้
ว้าวมันจับคนในหมู่บ้านไว้เป็นตัวประกันละ
ใช่แล้วฉันว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ฉันว่าแบบนี้พวกเราคงต้องใช้ระเบิดควันเพื่อเข้าไปช่วยตัวประกันออกมาให้หมดก่อน
ว้าวเป็นไอเดียที่แจ๋วเลยเจ้าระเบิดลูกรัก
ใช่แล้วเอาแหละฉันฝากให้เธอเป็นคนจัดการแล้วกันนะเอ็นเจฝากด้วยนะ
สบมยหสบายมากอย่าห่วง
โอเค
ไปแล้วนะว้า โอ้โผล่ตรงนี้พอดีเลยอ๋อพวกมันยังไม่รู้ตัวสินะเอาล่ะฉันจะพาทุกคนออกจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ละฮะชื่อ
เฮ้ยตัวประกันหายหมดเลย แย่แล้วทุกคนตัวประกันหายหมดเลย
เอาล่ะฉันพาทุกคนไปในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วชิคกี้
เยี่ยมเลยทำได้ดีมากเอ็นเจ
เฮ้ยแง่อยู่แล้วฉันว่าถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงเวลาจัดการพวกมันให้หมดเลยเอาล่ะพวกเราไปสั่งสอนพวกมันกันดีกว่าเอ็นเจ
ไปลุยกันเลยเย้ยมาแล้วชิคกี้นี่นะนี่นะโอ้ยมันมากันเยอะมากเลยเจอดาวกระจายฉันหน่อยเป็นไงนี่นะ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 
ปาดาวกระจายใส่พวกมันเลย ดาวกระจายนี่มันได้ผลจริงๆด้วย เฮ้ยนู่นพวกมันมาอีกกองทัพหนึ่งแล้ว
ใช้ดาบไปจัดการมันเลยชิคกี
รับทราบย่าย่าเอ็นเจระวัง3ตัวไปที่เธอแล้ว
้ โอ้ยชิคกี้ข้างหลังนายข้างหลัง
ฮะอะไรนะไม่ได้ยินหูตึงเฮ้ยโอ้โหข้างหลังมาเต็มเลยนี่หว่าเฮ้ยย่าย่าย่าวู้ฮู
ว้า
้
วอย่างแจ๋วเลย
โอ้ สุดยอดเลยเอ็นเจ
เรียบร้อยแล้วพวกเราเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนหนึ่งตัว
เฮ้ยระวัง หน่อยแน่ใช้วิชาพรางตัวมาอย่างนั้นเหรอไอ้เรียบร้อย
นี่นะ โอ้ยเกือบไปเลยในที่สุดพวกเราก็จัดการพวกมันได้ อ๋อดูสิอากาศบริสุทธิ์เท่านี้หมู่บ้านก็สงบสุขแล้ว
ใช่แล้วดูทุกคนในหมู่บ้านสิกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมสักทีนะ
นั่นน่ะสิทุกคนกลับมา happy เหมือนเดิมเอ็นเจก็ดีใจ
เอาละถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จนะเอ็นเจวู้ฮู้
อ๋อขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะ ตอนนี้หมู่บ้านของพวกเราก็ปลอดภัยแล้ว
ด้วยความยินดี
การ์ตูนจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสนุกกันไหมยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ใช่ใช่
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คชื่อกันแล้วไหนมีใครเดาได้บ้างว่าเราจะให้พิมพ์ว่าอะไร
กดให้หน่อย ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาล่ะถ้าใครดูจบให้พิมพ์คำว่า
ว้า
นินจา ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับทุกคน
ใช่แล้วพิมพ์คำว่านินจาด้านล่างเลย
โอเคหมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วครับทุกคนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมตอน 4 โมงเย็นนะครับผมกลับมาจากโรงเรียนรีบทำการบ้านแล้วมาดูการ์ตูน ChickyNJ กันเวลาเดิม
หมดเวลาสนุกแล้วสิไปละบ๊ายบาย
เอ้าทำไม NJ ไปอยู่คนเดียวแล้วทำไมฉันไม่หวาป่ะหอยเอาฉันไปด้วยสิ